มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปล้ำลองไฟนะฮะแล้วก็ปล้ำลองไฟในวันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของการเจอกันระหว่างสองนักมวยปล้ำหญิงนะครับโรโมเดลครับเบลลี่นะได้สิทธิ์ชิงแชมป์
To welcome a
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Women's Championship นะฮะมาเจอกับ
A
Tiffany Stratton ครับ ก็จะเป็นแมตช์การปล้ำที่ถูกประกาศออกมานะครับว่าจะเกิดขึ้นใน Smackdown วันพรุ่งนี้แล้วนะฮะของเราก็จะตรงกับเช้าวันเสาร์นะ มาวันนี้เรากันมาเล่นแมตช์นี้กันครับ วันนี้นะฮะเรารับหน้าที่เป็นฝ่ายป้องกันแชมป์กันบ้างนะฮะ เล่นเป็น Tiffany Stratton ครับ และเป้าหมายของเราก็คือห้าดาวเหมือนเดิมนะครับพยายามจะทำให้ได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกันนะครับ ให้ทันเหตุการณ์ปัจจุบันก็ต้องย้อมสีผมพี่แกหน่อย มาแล้วฮะแชมป์ หญิง WWE นะฮะ ก็ถือว่ายังเป็นแชมป์ใหม่อยู่นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับเจอกับ Bayley Smackdown ตอนหน้านี่รู้กันครับ แต่ก็ไม่เกินคาดหรอกผมว่า Tiffany Stratton ยังไงก็ต้องป้องกันแชมป์ได้อยู่ดีฮะ แหมถ้าเพิ่งเป็นแล้วเสียแชมป์นี่ ก็ถือว่าเสียโมเมนตัมพอสมควรนะ มาในชุดเขียวครับ ดูสิว่าเป้าหมายห้าดาวจะทำได้หรือเปล่า
Stratton has an amazing
ผู้ชนะจะเป็นใคร กรรมการสั่นระฆังแล้วครับเริ่มปล้ำ
Ticket the distinction of
เอาจะเข้ามาจับไม่ได้ฮะเจอเล่นงานก่อนเลย
and she's able to
แม่ติดเชือกครับ
force the break.
Bayley เปิดก่อนครับ เสริมแรง
Opportunity there just got denied.
ทิ้งศอกไม่โดน โอ้โหน้องทิพย์ ลุกช้านะ นี่ตบหน้าเลย
The disrespect can be tasted in their mouth.
โรโมเดลเห รอ เฮ้ยทำไม Bayley เกมนี้ตัวเล็กนิดเดียวฮะเทียบกับน้องทิพย์นี่ ตีเข่า
Midsection.
เทียบกับทิฟฟานี่นี่ตัว ต่างกันมากครับ เอ้าถีบไม่โดนอีก
The contact.
โดน Bayley จับขายกขึ้นเข่ากระแทกแล้วก็เหวี่ยงครับ
The dragon screw.
กระทืบซ้ำ ทำอะไรฮะเอาหน้าไปโขกกับพื้น เสริมแรง ทิ้งศอกรอบที่สองรอบนี้ไม่มีตัวหลบฮะ กระทืบซ้ำอีก
Laying it in.
ใจเย็นพี่ เฮ้ยทำไมเกมมันช้าจัง อ่ะบล็อกไว้ได้ต่อยครับ
Punch to the jaw.
อืม
That's one way to break it.
หมุน clothesline
Bayley is known for her persistence in the ring, her willingness to always bring the fight to her opponent.
คนดู ก็ มีปนๆกันไปนะครับทั้งเสียงโห่เสียงเชียร์
All know that isn't always the smartest strategy.
ลากคอขึ้นมาครับเล่นงานเพิ่งได้ดาวเดียว
It can be dangerous.
เอง
No one ever said Bayley was smooth, Cole.
จิก หัวเหวี่ยงทิ้ง ไป
Nevertheless, her willingness to take risks has also brought her a high level of success, so why fix what ain't broke?
แม่ ขอเสียงปรบ มือครับ เล่นงานจิกหัวฟาดอีกครับ
What
หัวม่วงๆอย่างเงี้ย อืมอย่าคิดลึกนะครับหัว Bayley เหวี่ยงเข่ากระแทก
The midsection.
กระทืบครับ เตะฮะมาแลกกัน Bayley ตบครับเราต่อย Bayley ตบ เราต่อย เอา Bayley ต่อย เราต่อยคืนอ่ะ Bayley วืดแล้วฮะ ใครพลาดคนนั้นเอา พลาดเหมือนกันอ่ะ Bayley พลาดรอบสองเอาเราพลาดรอบสองเหมือนกันฮะ Bayley พลาดรอบสามแม่ ใครจะพลาดเยอะกว่ากันแค่นั้นเองฮะจะคลานไปไหนล่ะเจ๊ เอาขามา เล่นงานขาครับอืมบิด บิด ลากคอ Bayley ขึ้นมาครับเฮ้ยเรามี signature แล้วนะแต่ตอนนี้เจอ reverse ครับตกเวทีไปเลย โอ้ย Bayley ตามครับ ตามทำอะไร Bayley to Bayley โอ้โหเป็น Bayley to Bayley ครับ โดนกระทืบซ้ำอีกโอ้กระทืบแต่ว่าใช้ท่าไม้ตายข้างล่างเวทีนะฮะ มันยังห่างไกลจากชัยชนะมากนะ การถีบครับกรรมการนับสามไม่สน เล่นงานต่อไปเหวี่ยงอาจกระโต๊ะผู้บรรยาย ขึ้นนะครับ มาขอ วิ่งเข้าไปสู้โอ้โหมันไกลไปครับ จะสู้ไซได อ่ะจะทำอะไรเจ๊นี่ไม่ได้หรอก กลับขึ้นมาบนเวที Bayley เดินอ้อมครับเดินอ้อมอย่างนี้ก็เอากำลังจะสู้ไซไดไม่ได้ฮะวิ่งช้าไปหน่อยนะทิฟฟานี่ เหวี่ยงเข้าเชือกเอา ตกเวทีครับอ่ะฝั่งนู้นก็ได้ มารอจังหวะครับ รอจังหวะ กรรมการอย่าขวางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งเข้าไปเออสู่ไซได โอ้โหกว่าจะทำเฮ้ยทำไม การเคลื่อนไหวเกมมันช้าลงครับ หรือว่าทิฟฟานี่เหนื่อยแล้วอืมเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดูฮะ โอ้โห มา มีท่าไหม มี signature เลยฮะขึ้นเชือกอย่างนี้กระโดดตีลังกาครับเอ้าเหมือนโดนไม่เต็ม อ่ะกดเลยไหนๆ signature แล้ว หนึ่ง สอง แม่ยังครับ ลากคอ Bayley ขึ้นมาฮะ เอาเจอเตะคืน เจอตบครับแล้วก็ จิกผมม้วนมา นอนครับนอน Bayley บอกนอนดีๆ นอนดีๆโอ้โหดึงแขนครับเหยียบผมแล้วก็ดึงแขน เฮ้ย อย่าเหยียบผมนะ แหม่กะเหยียบผมให้จมดินครับ Bayley ทำอะไร จะ Bayley to Bayley อีกหรือเปล่า ไม่ได้เอาไปพิงกับเชือกจะเตะเจอศอก วิ่งเข้าไปถีบ หงายท้องสิ ทุบครับ เรายังไม่ปิดบัญชีนะฮะ เรายังต้องนวดไปเรื่อยๆครับ อืมจิกผมมา
Using the hair drag their opponent down.
เมื่อกี้ทำท่าไหนนะ ท่านี้ใช่ไหม เหยียบครับ เหยียบบ้างครับ ผมสั้นก็เหยียบได้นี่ ดึงแขน ดึงแขนเป็นไง
Get disqualified.
เอาคืน
Tiffany looking for the high-risk move.
ขึ้นเชือกเล่นงานต่อครับ ทิฟฟานี่นี่ต้องโชว์ท่าผาดโผนทิ้งศอก
Good Lord.
เล่นงานต่อครับ เตะหลัง แม่ที่จะเป็น role model ต้อง เอาโดน reverse ครับ เหวี่ยงเสียบ โอ้โห Bayley มาอย่างไว อาจจะทำอะไรเจอถีบคืน
Separation.
ไม่ยอมหรอก วิ่งเข้าไปถีบ
Challenger's hopes are
Bayley ติดตันครับ
Yeah, this is a dire situation right now.
ติดตันอย่างนี้นวดง่าย อะเล็งจังหวะแล้วก็ตีเข่า มา ลากคอ Bayley ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ ไปที่มุม จัดการเหวี่ยงไปที่มุมครับ นั่งครับ นั่ง นั่งดีๆ จัดระเบียบ อืม ต่อยครับ
This competitor knows exactly
ขึ้นเชือกเส้นบน จัดการเตรียมตัวฮะ เอาจะ superplex ไม่ได้ครับ Bayley reverse โยนทิ้งลงมา
situation and avoids any
โอ้โห เอาวิ่งเข้ามาเจอศอกครับ เรานี่กด standby สามเหลี่ยมไว้ตลอด ถีบอกหงายเลย มาลากคอ Bayley ขึ้นไปอีกทีครับ เอาไป โขกกับ turnbuckle ฮะ สอง สาม สี่ เอาไม่ได้ครับ ไอ้แห่ เจอโขกคืน
Now there's an opening.
โอ้ยทิฟฟานี่มึนเลย Bayley รวบครับ กระแทกข้างหลังแล้วก็เวียงเข้าเชือก arm drag
Tiffany's arm drag.
ทำอะไรครับ อย่าเพิ่ง Bayley ดู Bayley นะ ยังครับ ยัง อ่าอ่าจะทำอะไร จะ นี่จะกอดเหรอ รู้นะ รู้นะ เหวี่ยงมันอย่างนี้ครับ แม่เราก็พลิกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอาหัวมา ขออีกรอบนะ เมื่อกี้เหยียบผมไม่สะใจครับ เราต้องเหยียบอีกรอบครับ นี่ดึง ดึง ดึง เป็นไง อืม กระทืบครับ เมื่อกี้มี signature เฮ้ย มาขอหน่อยครับ จับแบก เอ้า เจอ Bayley ศอกกระแทกครับ เฮ้ย โดน reverse signature Bayley เตะครับ แล้วก็เอาหน้าฟาดกับพื้นครับ
Gonna see a new champ.
กดเลย เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่ง ยังครับ อื้อหือ
What unbelievable.
damage ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอตัววิ่งวิ่งไวใช่
Are really laying it all on the line here.
โอ้ยเกือบเสียแชมป์ครับ
Tell how badly they want it.
Bayley มา clothesline ตกเวที โอ้โห มีดูถูกถากถางต่อครับ
The ding-dong across from her.
เฮ้ย ทำตัวให้มันเป็นต้นแบบหน่อยเจ๊
Torturous knee.
เข่ากระแทกข้างหลังครับ ดูเหมือนว่าเป้าหมายห้าดาวจะน่าจะอันตรายเกินไป
For the count.
ต้องรีบปิดบัญชีแล้วนะมั้ง เหวี่ยงอัดไปก่อนฮะ ไว้ใจไม่ได้ครับ Bayley นี่ พลิกเก่ง มาขอจับแบกหน่อย เสียบเข้าล็อกครับ จับยกขึ้นเอา Bayley ม้วนฮะ แม่จะ Sunset Flip ไม่ได้ มันไม่ใช่ข้างบนเวทีครับ มันคือข้างล่าง Bayley ออกลากคอขึ้นมา เมื่อกี้กูกดได้แล้วเนี่ย
Her back in.
โอ้ยลากคอขึ้นไปอีกอ๋อกรรมการใจเย็น วิ่งเข้าไป clothesline
Good grief.
อืมกระทืบ เฮ้ย เดี๋ยว ลุกขึ้นมาเร็วนักนะ เร็วนะ เร็วนะ มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำ Prettiest Moonsault ครับ
Right.
แม่เผลอขึ้นเชือก Bayley ขึ้นมากระโดดทุบดี กระโดดทุบ มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสวยๆหน่อย อ่ะ Prettiest Moonsault เรียบร้อยครับ
Universe can't be.
มีอีกไหม มีอีกไหม อ่ะ ขอกดแบบขี้โกงหน่อย มาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ หนึ่งยังครับ เอาปล่อยเองนั้นทิฟฟานี่ เอาเจออีกรอบครับ เอาหน้าฟาด โอ้โห เฮ้ย ใครมา
Control in this matchup. Wait just
อาโซอี้สตาร์คครับ เฮ้ย
Are you kidding me? It is.
มาช่วยได้ทันเวลาพอดี
These superstars.
Bayley นี่สร้างศัตรูไปทั่วครับ แต่โซอี้สตาร์คไปสร้างตอนไหนก่อน
Look out!
อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลัง กลับมาโซอี้สตาร์คจับ Bayley ดิ้นครับ ดิ้น โอ้โห inverted ดี ดี ที เฮ้ย เอาโซอี้ติดตันไปเลย Bayley ใจเย็น Bayley ยืดครับ ยืด
Not exactly a favorite here.
เฮ้ย เมื่อกี้จะชนะอยู่แล้ว
The W W E Universe willing these superstars on.
เกือบครับเกือบ โอ้โดนถีบอีก ครับ โดนดูถูกถากถาง เอา Bayley กดเฉย ยังครับ
Not a whole lot of luster behind that kick.
ไม่ดวงก็ความบังเอิญครับ Bayley ใจเย็น เอาจิกผมฟาดอีกครับ อืม springboard ขึ้นมา ถีบดิ เออ ไม่ยอมครับ เฮ้ย คู่นี้ อยู่ดีๆก็เดือดครับ อยู่ดีๆก็เดือด ไป เวียง อัดมุมครับ วิ่งเข้าไปปั๊ม
Huge splash.
ปั๊มดีๆ อ้าว Bayley กิ้ง กิ้งหนีครับ
She shoots
กิ้งหนีต้องตามฮะ
danger.
อย่าให้มีช่องว่างกระโดด big splash
It doesn't matter if you're on the outside of the ring.
จากเชือกเส้นบน
There is no place safe when you face such a risk taker.
เบลลี่ ติดตันแล้ว อ่าเรามี signature นะครับ แต่ไปทำข้างบนดีกว่า
Now thrown back
ได้เวลาปิดบัญชีครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ฮะ
Here comes that rolling fireman's
คนนี้มันดิ้นเก่งครับ ตัวต้นแบบ นี่
through.
แล้วก็ เอ้า ใครมาอีก เฮ้ย ช็อตซี่
I sure do. What is going
โอ้โห คนป่วนแมตช์เพียบครับ
Interruption right now.
แม่ไม่มีการ์ดคุมทางออกเลยเหรอวะเนี่ย อ้าว อยู่ข้างหลังแน่นอนฮะ ทรงนี้ ช็อตซี่ถือเก้าอี้มาด้วย ตี โอ้โห ตีแล้วด้วยเก้าอี้ครับ แล้วติดตันไปเลย Bayley คานมา อย่าบอกนะว่า เฮ้ย Bayley กดครับ กรรมการไปโยนเก้าอี้ทิ้ง แต่ก็มาทันอยู่ดี หนึ่ง
The champ
ยังครับ
shoulder up.
ห้าดาวจุกๆ แม่ เมื่อกี้นี่ ความบังเอิญใช้ไปสองรอบแล้วโดนจิกหัวฟาดอีกครับ
With authority.
เล่นงานต่อ Bayley เอาแขนมา
W W Universe can't believe what these warriors are doing to one another.
โอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนก่อกวน ครับ เกือบแพ้ไปเหมือนกัน
Everyone's fired up. What a battle.
Bayley เล่นงานต่อเลยเฮ้ย ไม่กะให้ฟื้นตัวครับ โดนกระทืบ โดนกระทืบซ้ำ อืม
Delivering nasty
เอาอะไรอีก เอารอจังหวะครับ
Zeroing in on her.
ขอให้มี reverse ทีเถอะ รอจังหวะ เอาเตะข้างหลังครับ
Behind, kick to the knee.
แล้วก็เอาหน้าฟาดอีกรอบหนึ่งโอ้โห
In jeopardy here.
ไร้ไร้ทางต่อสู้ครับ โอ้โห แล้วอย่างนี้ จะไปยกยังไงล่ะพี่ โอ้โห แพ้ไปเลย
Champion.
เสียแชมป์ด้วยครับ แม่กดตั้งแต่ทีแรกก็สิ้นเรื่องฮะ โอ้โห Bayley คว้าแชมป์ WWE Women's Championship ครับ ของจริงต้องไปลุ้นกันนะ แต่ว่าน่าจะออกมาคนละหน้ากับรอบนี้นะฮะ
Things might have been different had this been a
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปล้ำลองไฟตอนนี้นะ ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ
factor didn't play a
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You watching the same match, Corey? They clearly had some.
Oh, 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 oh.